ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ อดทนได้ การกตัญญูพ่อแม่ปลุกหัวใจ สี่ลูกสาวเล่าเรียนเลี้ยงตา ห้ารักษาระยะแห่งชาติ หกไม่หักเสียเป็นตรงหลับตาสมาธิ
หลับตา สมาธินะคะ มืออยู่ที่ตักของตัวเอง ยืดหลังขึ้น ตัวตรงๆ ปิดเปลือกตาลงทั้งสองข้างนะคะ หาย
เรียบร้อยหนูน้อยน่ารักมือวางที่ตัก
มือวางที่ตักเก่งมากค่ะ
ต่อหน้าผู้ใหญ่สวดมนต์ไหว้พระพนมมือไว้ ไม่เหยียดเท้าไปนั่งให้งามตา
เด็กๆทั้งหมดทำความเคารพ
อ้าว อ้าว ชูนมให้แม่ครูดูหน่อยค่ะ ของน้องมิ้นเอาเงินมาเท่าไหร่คะลูก20 บาทหนูออมเท่าไหร่10 บาทใช่ไหมคะ ไปได้ค่ะหยิบรองเท้าข้างนอกได้เลย มันสวยๆเวลาเรา อันนี้เอาใส่ตะกร้าลูกเราเอาแต่ตรงนี้นี่ตัด ตามขอบอย่างนี้น้องแพรก็โอเค ช่วยกันเนี่ยเทตรงนี้เราเอาใส่ตะกร้านะคะลูกเทใส่ตะกร้า กูดค่อยๆตัดตามเส้นลูก อ่ะเนี่ยคุณครูอยู่ตรงเนี้ยคุณครูอยากจะไปโรงพยาบาลคุณครูจะไปเส้นทางไหนได้บ้างคะเอาเดินไป รถ เอาขับรถไปทางไหน เอาไปทางไหนอีก
จะชนรถมันเลย แล้วเอามาให้เราด้วยโอ้ดินหกดินหก น้ำเริ่มมาแล้วน้ำ
เทลงไปเลยค่ะ
โอ้โห
คะ น้ำที่ออกมาเป็นยังไงคะ
เป็นยังไงคะจากน้ำดำๆเป็นยังไง
น้ำเป็นสีเหลืองมากเลย
ลองเรื่องอะไร เรากำลังจะทำอะไรนี่การอะไรนะการทำยังไง
ไม่ได้เลย
อุปกรณ์ดูสิมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง อะไรนี่ ทรายอันนี้ล่ะคะ
ก้อนหินเล็ก
ก้อนหินเล็กอันนี้
ก้อนหินใหญ่
ก้อนหินใหญ่ ค่ะ อ้าวทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนสังเกตตัวนี้ก่อนนักเรียนดู น้ำอันนี้มันเป็นสีอะไรดูด้วยกัน สีอะไรสีออกสีดำๆมีอะไรบ้างข้างในมีอะไรบ้างคะ ว่าตัวนี้ใช้เส้นทางน้อยกว่าถ้าเวลาเราเดินทาง เราอยากประหยัดเวลาเราสามารถ เลือกเส้นทางนักเรียนช่วยกันแกะแล้วก็ติดนะคะเอาเส้นทางที่ใกล้ที่สุดค่ะ แล้วเราจะเริ่มอ้าวข้างในกอดอกไว้ค่ะผู้ชมกอดอกไว้อ้าวไฟเขียวลูก ไฟเขียวบอกเพื่อนด้วยว่าไฟเขียว
ไฟเขียว
ไฟเขียวแล้วมาค่ะรถวิ่งมา ระวัง ระวังมือ มาตอนนี้รถวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะคะวิ่งไปวิ่งมาอ้าว ไฟเหลืองก่อนไฟเหลืองไฟเหลืองนี่คือรถเตรียมจอดนะคะ รถเตรียมจอด อ้าวไฟแดงไฟ
นาวินเอา มาเอาสิแพลว
ครับ
เมตตาของขันธ์ สัพเพสัตตา สัทธาโหนตุ อเวราสุขะที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด ได้ใส่ ใส่ เอาไปใส่นี่
มาแล้วพับที่นอนก่อนเลยนะคะ พับให้สวยงามลูก พับเสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้านะ
ลาบูบูบู ลาปีด็อกตี ลาคุยดาดอก
เอาไว้สวยๆเอาใหม่เท้าชี้ก้มหัวลง ก้มหัวลง